แล้วลุงไปเรียนกังฟูจากไหนอะ
พ่อสอนไว้
แล้วลุงเคยสอนใครบ้างไหมอะ
ไม่
สอนไหมฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่อะไรอะ
เหตุผล
จะได้เอาไว้เตะตูดคนอื่นไง
ยอดกลศึกคือชนะโดยไม่ต้องออกศึก
ไม่ได้อยากชนะแต่ไม่อยากโดนเตะตูดอะ
อย่าพูดคำว่าตูด
โทษนะ
กังฟูคือภูมิปัญญาเพื่อป้องกันไม่ใช่ออกศึก แต่เพื่อสงบศึก
ต่างจากที่พวกนั้นเรียนมากเลย
โลกนี้ไม่มีศิษย์ที่เลวร้ายหรอกมีแต่อาจารย์ไม่ดี
อ๋องั้นก็แจ๋วงั้นก็เอาเป็นเดินฉุยฉายไปเคลียร์กับอาจารย์มันเลยละกัน
ก็เข้าท่า
ไม่เข้าทางมันสิโผล่เข้าไปโดนเตะตูดแน่ โดนอัดยับน่ะ
ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ลุงไปกับผมไหม
ไม่โทษที
เมื่อกี้ยังบอกเข้าท่าอยู่เลยอะ
สำหรับเธอไม่ใช่สำหรับฉัน
เอาหน้าวันๆลุงก็ไม่ได้ทำอะไรนักหนาอยู่แล้วนี่ผมพูดจีนไม่ได้ด้วย
ขอโทษจริงๆ
ได้ ได้ไงก็ได้
เดี๋ยว
ทำอะไร ยั้งมือทำไม เผด็จศึก มานี่
โอเคลุงฮานเรากลับกันเถอะ
ลุกขึ้น อย่าได้หยุดมือแม้ว่าศัตรูจะล้มลงไปแล้ว อย่าใจอ่อนปราณี อย่าปราณีเมื่ออยู่ในห้องฝึก อย่าปราณีเมื่ออยู่ในสนามประลอง อย่าปราณีแม้ในสนามชีวิต คู่ต่อสู้สมควรได้รับความเจ็บปวด มองอะไร
ลุงคนนั้น ที่อัดพวกผมนะครับ
เรามาหย่าศึก
ให้ไอ้ตัวเล็กมันรับศึกด้วยตัวเองสิ
ตัวต่อตัวนั้นไม่มีปัญหาแต่ว่านี่มัน6 รุม 1ไม่ว่ากับใครก็เกินไป
เข้าใจละ เตรียมขึ้นประลอง
ว้าวลุงฮัน นี่เขาท้าเราสู้เหรอ
เราไม่ได้มาเพื่อสู้
นายลงมือกับศิษย์ฉัน ซ้ำยังบุกมาถึงห้องเรียนของฉันคิดจะกลับออกไปมันไม่ง่ายหรอก
นี่อาจารย์หลี
แกสองคนมาถึงนี่ ไม่ว่ายังไงคนใดคนหนึ่งก็ต้องขึ้นประลอง
要比上哪儿比？
<laughs> 好，我接受你的挑战。
好，从现在开始，请你的学生不要骚扰我的徒弟。
听着，从现在开始，谁都不许骚扰那小东西，直到武术大赛，明白吗？
เอ๊ะ ถ้ามันเกิดเบี้ยวปอดแหกไม่โผล่หน้ามาแข่งขันแล้วก็ ฉันจะตามไปสั่งสอนทั้งมันและแก
สรุปแล้วได้ผลอย่างที่ลุงคิดไว้หรือเปล่าเนี่ย
มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีพวกมันรับปากจะไม่อัดเธอ
ถามจริง
ระหว่างเธอเตรียมตัว
เตรียมตัวสำหรับ
การแข่งขัน เธอต้องประลองกับพวกมันตัวต่อตัว
ฮะ งั้นข่าวร้ายคือผมจะโดนมันอัดต่อหน้าคนมากมาย
ถูก
เยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณมาก ตายอย่างเขียดแน่ เห็นกังฟูไปแล้วนี่
นั่นไม่ใช่กังฟู เป็นแค่มวยชั่วๆที่สอนโดยคนชั่วๆ
แต่มวยชั่วของคนชั่วโดนแล้วมันก็เจ็บนะ มากด้วย
มีข่าวดีอีกอย่าง ฉันจะสอนกังฟูของแท้ให้เธอ
Yes. ไปนะแม่
เฮ้ย เดี๋ยวนี่วันเสาร์นะ ออกเช้าเกินไปหน่อยมะ
ลุงฮันจะสอนกังฟูให้ผม
คนดูแลตึกอะนะ
นี่จีนนะ ใครๆก็เป็นกังฟู
เดรแม่ไม่ชอบให้มีเรื่องชกต่อยนะ
กังฟูไม่ได้มีไว้ต่อยแต่ว่าอยากศึกกับศัตรูฮะ
ระวังด้วยนะเดร
ครับ